เริ่มเลยใช่ไหมครับ
สวัสดีครับพวกเรา
เดี๋ยวนะ
PERSES สวัสดีคร
PERSES
PERSES
ับ
สวัสดีครับ
ยังไม่เริ่มโอเค โอเคครับ
ซ้อมซ้อม
มีคำถามอะไรที่อยากแบบให้พวกผมคิดไว้ก่อนไหมครับ <laughs> ไม่มีเนาะ
เรียก
อะไรนะครับคุยได้หมดเลยจะเป็นชีวิตผมก็ได้
อ่า
ชีวิตพี่จ่างชีวิตปาล์มพี่เนปักกี้ก็ได้
ใช่อยากให้บัตรคอนเสิร์ตขายหมด
ชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ย
อ่ะพร้อมไปแล้วนะ
แล้วก็โดยเฉพาะบัตรคอนเสิร์ตครับ
อ่า
ครับ
มาร่วมงาน Revlon เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
เป็นไงบ้าง Revlon
Revlon ดีใจมากครับผม
คือจริงๆเรารู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วเราบักกี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
กับแบบว่าเฮ้ยคนที่แบบยังแบบใช้เครื่องสำอางอย่างเราอะรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ Revlon เป็นแบรนด์ที่แบบว่าได้ยินชื่อมาตั้งแต่แบบ
โอ้นู่นอะ
นั่นแหละครับ
อืม
เลยอะแล้วตอน
ผม
อืม
นี้เขาก็เหมือนแบบเฮ้ยเริ่มแบบเขาเรียกว่าปรับให้เข้ากับยุคสมัยนี้มากขึ้น
ต้อง
ใช่ครับ
ใช่
ดู
ก็
อืม
วัยรุ่นดูวัยรุ่น
แบบว่าตอนนี้ล่าสุดก็คือนี่ไงเรามาร่วมงานเปิดตัว Revlon Glass Shine Lip Balm
ใช่เพราะสมัยนี้ก็ต้องแบบปากแบบฉ่ำวาวชุ่มชื้น
ชุ่มชุ่ม
เออ
ชุ่มชุ่ม ครับผม
ครับ
อ่ะเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมาก
จริงๆก่อนลงมาเพราะเราอะได้แบบใช้เติมดูอะไรเงี้ย
อ่า
เฮ้ยมันวาวนะจนกระทั่งเรามาเต้นอะ
เออ
จนกระทั่งเรามาเต้นเนี่ยเราก็ซับออกไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าก่อน
หน้าเบา
ใช่ก่อนที่เรา
หน้ามันวาวกว่า
หน้าวาวกว่าหน้าวาวกว่าปากตอนก่อนแต่ก่อนตอนขึ้นเวทีก็คือแบบปากเราแบบใช่เลยอะมันแบบปล้ำ
เออ แต่ว่ายังชุ่มชื้นอยู่แบบชุ่มชื้นมากเออ
ชุ่มชื้นยังชุ่มชื้นอยู่
อ่า
มั่ว มั่วอย่างเงี้ยเลยอะ
อ่า
<laughs> ทำไม
อ่ะ ที่เห็นบอกว่าเราใช้รองพื้นของเขารับปริญญาเป็นไงคะ
ใช่ครับ
ตำนานมาก
ก็คือจริงๆมันเป็นเรื่องของความติดทนอยู่แล้วแบบจริงๆสงกรานต์ปีนี้มีบางคนที่เอามาใช้แบบลุยน้ำลุยฝนลุยอะไรเลยก็คือ
จริง
อ่า
ใช่มันคือสุดยอดของความติดทนแล้วก็ความแบบว่า
ใช่
เช้ายังไงเย็นอย่างนั้นเป็น feel นั้นเลยใช่
คือแบบน้ำสาดมาที่หน้าปุ้งเป็นใบบัวปึ้งกระเทอะไปกระแทก
เออ
ตีน้ำออก
ไปเลยใช่ตีน้ำออกไปเลย
เอ้ย
สะท้อน
โอ้
ใช่ครับ
อ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากงานวันนี้หน่อยค่ะใครอยากซื้ออยากซื้อลิปอะไรอย่างเงี้ย เชิญชวน
จริงๆใครอยากมาลองลิปที่แบบว่าให้ความนุ่มชุ่มชื้นให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง41ชั่วโมง
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีสีที่แบบว่าเราเลือกให้เรา10เฉดสีอะทุกคนเข้าใจไหมว่าใครไม่ว่าจะแบบสีผิวไหนยังไงก็ลองมาเลือกดูว่าเฮ้ยเราเหมาะกับโทนไหนแบบว่าสีผิวสีอะไรก็ลองมาเลือกได้ครับที่เรฟรอน
พรีเซนเตอร์น่ารักมากพี่
ใช่พี่ไม้
อ่า
เราดูละครเขาตั้งแต่เด็กๆนะอุ๊ย
เฮ้ย
ตั้งแต่เด็ก
เราดูละครเขาตั้งนานแล้วใช่เราชอบพี่เขามากน่ารักมาก
ได้อะไร
อ่าเปิดป้ายแล้วบัตรคอนเสิร์ตยังไงคะ
ครับผม
ครับ
ครับยังไงครับ
12 พฤศจิกายน
อ๋อตกใจ <laughs> ก็จริงๆใกล้จะมีแบบว่าประกาศออกมาแล้วครับว่าจะเปิดให้จองบัตรกันวันไหนครับผมอีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่แน่นอนทุกคน เก็บทันเก็บกันทันแน่ๆ
ๆฝากติดตาม
ใช่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วความพร้อมนะคะตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เอาตามความจริงเลยไหมพี่
ยัง
ยัง
ยังไม่ซ้อมเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้งานเยอะ
<laughs> เนาะมีแต่ประชุมกันอย่างเดียวเลยครับ
มากใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมเพราะเดี๋ยวเดือนนี้เรามีไปต่างประเทศกันเยอะมากเลยครับแล้วก็
ใช่
อ่า
เหมือน festival ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมีเวลาเตรียมตัวยังแบบยังไม่ได้เต็มที่แต่ว่าเราวางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็มีเริ่มคุยแบบพวกเรื่องแบบ
แต่มี
list เพลงว่าเอ๊ะทำเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยรอลุ้นเลย
อ่า อ่ะ แต่มีโครงข้าวไว้แล้วใช่ไหมโครงเพลงอะไรเงี้ยว่าจะเอาแบบไหน
อ๋อเรา
มีแล้ว
list เพลงไว้กันแล้วครับ
คุยกันบ้างแล้วครับ
ใช่
จริงๆเหมือนทางหลังบ้านเขาแบบเตรียมงานกันไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่พวกเราเอาตัวเข้าไปใส่ในงานนั้น
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ใช่
ใช่ใช่
มันจะพิเศษยังไงคะสำหรับคอนเสิร์ตนี้และเป็นคอนเสิร์ตแรกของเราด้วย
ใช่ผมว่ามันพิเศษมากๆแหละเพราะยังไงก็คือแบบ ก่อนเราเดบิวต์มา3 ปีแล้วเนาะ
อ่า
ใช่
แล้วพอนี้ก็มีแบบคอนเสิร์ตครั้งแรกก็ยังอยากให้ทุกคนไปแบบดูการเติบโตของเราดูพัฒนาการของเราว่าเฮ้ยเนี่ยเราสะสมประสบการณ์ทั้ง3
อืม
ปีมาเนี่ยเพื่อคอนเสิร์ตแรกโดยแบบโดยเฉพาะจริงๆเพราะว่าเราก็อยากมีคอนเสิร์ตใหญ่มาตั้งนานแล้ว
อ่า
แต่ว่านี่แหละก็คงเหมาะสมแล้วถึงเวลาแล้วที่แบบเราจะมีคอนเสิร์ตแรกของเราเองอยากให้ทุกคนไปแบบช่วยให้กำลังใจเราด้วย
แล้วก็เห็นแบบว่าคนที่แบบไป festival อะไรเงี้ยเขา
อ่า
ชอบพูดกันว่าแบบเอ้ยยังเหมือนดูโชว์เราไม่อิ่มเลยแบบว่ายังสนุกแบบไม่สุดเลยแต่ว่าผมรับรองว่าคอนเสิร์ตเนี้ยน้องๆทุกคนจะได้แบบเต็มอิ่มสนุก
อืม
เศร้าอาจจะมี feel แล้วก็แบบอะไรหลายๆอย่างได้เกิด
อืม
moment ด้วยกันในที่นี่แน่นอน
อืม
อ่าใช่
2 ชั่วโมง
ผมว่าเกินถ้าพูดอ่ะใช่
ถ้าพูดอย่างเดียวยัง
ถ้าให้ผมพูดอ่ะ
อาจจะให้คนนี้พูด
คือต้องมีพี่คนหนึ่งเป็น backstage คอยอยู่ในหูเราตลอด
ทอล์กโชว์
เพื่อจริงๆมัน
เวลาว่าเข้าเพลงเข้าเพลง
คือ คือตอนแบบคอนเสิร์ตทุกๆคอนเสิร์ตจะมีซีนสุดท้ายใช่ไหมที่แบบให้ทุกคนพูดเล่าแบบว่า
อ๋อความในใจ
ความในใจ
อ่า
คนละชั่วโมงพูดไปเลยนะครับผมเออพูดไปเลยคนละ
ได้บ่อย ยาว
ตอนนั้นเราไปคอนเสิร์ตพิกซี่ใช่ไหมแล้วก็แบบ
ชั่วโมงแบบ เออ สามคน
สามคนกี่ชั่วโมงอะ
สองชั่วโมง
ๆ
พิก
<laughs>
ขอบคุณ
ซี่กินไปเลย 2 ชั่วโมง
แล้วคิดอยู่อะ ถ้าเราห้าคนจะเป็นยัง
มีห้าคน
ฮะไม่รู้
ไง
แต่ทีมงานอะบอกไว้แล้วคุยอะไรว่า
หรือเราทำแยกวันเป็นวันแบบวันความในใจ
เอ้ยเอ้ยขอบคุณอย่างเดียว
เหรอ
วันขอบคุณอย่างเดียวเป็นวันโชว์กับวันขอบคุณ
จะมีคนมาไหมล่ะ จะมีคนมาไหมล่ะ
อ่า
อาจจะมี
น
อาจจะ
ก็ได้นะ
ะ
มี
feel แบบ TED Talk
อยากฟังทอล์กโชว์อย่างงี้
อ่า แกก็ไม่เห็นคงจะพูดอะไรไปทอล์กโชว์ได้ไง
ได้พูดเก่งแล้ว
ไอ้
เฮ้ย
เอ้ย
วันนี้ไม่เห็นพูดเลยเนี่ยเพิ่งพูดเลยแหละ
อ่ะงั้นพูดเลยกดดันมากขนาดไหนคอนเสิร์ตแรก
ครับผม
กดดันขนาดไหนครับ
กดดันเหรอครับ
<laughs>
กับการพูดตอนนี้
กดดันมากครับตอนนี้ด้วยความ ผมคิดว่ามันไม่เรียกว่ากดดันมันเรียกว่าตื่นเต้นมากกว่าครับด้วยความที่แบบเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราด้วยแล้วก็3 ปีอะเนาะที่พี่กิตบอกไว้ว่า3 ปีเราแบบเก็บประสบการณ์หลายๆอย่างทั้งแบบโชว์คอนเสิร์ตหรือว่าโชว์ festival แบบต่างๆมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็คิดว่า ครั้งนี้แหละสักครั้งหนึ่งเราก็อยากทำมันให้เต็มที่ที่สุดนะครับให้แบบแฟนๆได้ภูมิใจกับผลงานของเราครับ
อีกหนึ่งที่น่าจับตามองเรื่องเกรซยังไงคะ
Guess
เกสเหรอครับ
เกสเกส
Yes ในคอนเสิร์ต
อ๋อ
Guess Snow
เรื่องเกสการก้าว
ไม่ใช่
ขอโทษทีครับมันน้อย
ครับก็
แล้วก็ กำลังคุยกันอยู่ว่าแบบจะยังไงดีเออ
ว่ายังไงดีครับผมใช
เพ่ราะเรามี list เพลงแล้วเรากำลังแบบวางอยู่ว่าแบบ ควรจะเพิ่มเติมอะไรมากแบบให้มันดูแบบเต็มที่ที่สุดในโชว์ครั้งนี้
เออ
จริงๆก็มีพูดกันบ้างแหละว่าอยากให้ใครมาเติมสีตรงไหนในโชว์
มากกว่าครับ
ใช
เรา
อ่่า
แต่ก็เดี๋ยวก็ดูอีกทีเดี๋ยว final แบบเนื้อเพลงก่อนละกันว่าแบบเอาใครมามีหรือไม่มีหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ผม
แล้วเรื่องความโชว์พิเศษของคะในคอนเสิร์ตมันจะพิเศษไหนเพราะว่าอย่างที่บอก PERSES ไปไหนก็คือจะต้องมีมีมทุกรอบเลยในการโชว์
มี
มีมนี่หมายถึงตอนพูดหรือตอนโชว์
ฮะมีเหรอฮะ
ตอนพูดด้วยอ่ะ
อ่าโชว์พิเศษ
อ่า
โอ้ยจริงๆมันมีเพลงใหม่เยอะมากนะ
ใช่ไหมครับ ใช่เพลงใหม่คือเพลงใหม่หมดเลยแหละ
ใช่ แทบทั้งหมดแทบทั้งหมด
ครึ่ง
คือ
หมดเลย
หนึ่งเลยปะ
ใช่อย่างที่เห็นตอนเราออกไปงานข้างนอกเราก็เอาเพลงใหม่ไปอยู่แล้วและยิ่งเป็นคอนเสิร์ตแรกของเราอ่ะยังไงเราก็ต้องเอาเพลงใหม่
เออ
ไปแบบว่ายกไปอยู่แล้วเพราะว่าแกรมมี่เนี่ยค่อนข้างเพลงจะเยอะ
อ่า
แล้วเราก็ไม่เสียค่าลิขสิทธิ์กันแล้วไงเราก็เลยใช้ให้คุ้ม
เราก็แบบคอยหาความแบบความแปลกใหม่
อ่า
ใช่แต่
ตลอด
เออ
ว่ามีเพลงที่ซื้อลิขสิทธิ์มาเพิ่มอยู่แล
อ๋อเพลง้สากลอย่างนี
ว
อ้าว
ใช้
ยัง่ไงปล่อย
อ้าว
อ้าว
ตอนไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพลง
เออ
ไม่มีอะไรครับ
<laughs> ก็ยังไงก็รอดูว่าเราจะเลือกเพลงอะไรมา
ใช่
อืม
แน่นอนว่าทุกคนต้องเป็นเพลงที่ทุกคนชอบแล้วเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแหละ
ครับ เออ ใช่ฮะ
อะไรนะครับ ผมว่ามีทุกโซนยุโรป
ครับ
อเมริกาใต้อเมริกาเหนือนะครับผมแปซิฟิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะมีนะครับผม
เออ
ระบำ
เออ
แถบ
หมีขั้วโลก
มีคนโลกก็มีรอดูนะครับผม
อ่า
แอนตาร์กติก
ใช่
อ่าให้เราฝากคอนเสิร์ตหน่อยเนาะอ่า
พี่เนยฝากคอนเสิร์ตให้หน่อยสิ
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตแรกของพวกเราด้วยนะครับ PERSES วันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามว่าจะกดบัตรวันไหนเดี๋ยวเรา Official จะประกาศแล้วครับผม
ครับ
พูดถึง festival ที่เราบอกว่าจะเดินทางไปว่าเราจะไปประเทศไหนยังไงบ้าง
อืม นี่เลยวันศุกร์นี้เราไปเวียดนามกัน
ไป fan
นาม
fan meet
แฟนมี
fan con con
fan con
fan con
fan con ใช่
เป็นไงคะเตรียมความพร้อมขนาดไหนแล้ว
โอ้จริงก็เตรียมพร้อมมากครับผมแบบ
อุ้ย
ใช่ฮะ
ว่าคือด้วยความที่เราอยากไปเจอแฟนๆจากต่างประเทศอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปเวียดนามด้วยแล้วเป็น fan con ที่เป็นว่าเป็นแฟนคลับ
อืม
แฟน
เราเนี่ยเป็น PERSES เนี่ยก็
อืม
เตรียมตัวไปสนุกไปทนเต็มที่แล้วก็แบบว่าไปใช้เวลาด้วยกันครับผม
อืม
แอบบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่ว่าบอกแค่ว่ามีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาก
จับตาดูให้ดีผมว่าทุกคนแบบ
เซอร์ไพรส์มาก
ว้าว
คนนี้ไม่ได้ไปน่าเสียดายน่าเสียดาย
ว้าว ใช่ แน่นอน
ศิลปินหลายคนไปเขาต้องเตรียมเรื่องภาษาเราเตรียมเรื่องภาษาไหมที่จะเป็นไปพูดกับสาวเวียดนาม
มีบ้างแล้วแต่ยังไม่
อืม
อ่า
ได้จำเลย
จดไว้แล้วแหละ
เพราะรู้ว่าคำถามต่อไปจะถามว่าอะไร
มีคิดอยู่
ใช่ครับผม
เราไปเวียดนามครั้งนี้จะสร้างมีมทั้งการพูดการเต้นไหมคะคุณกิตติน
ผมว่าครั้งเนี้ยเพราะว่าครั้งเนี้ย
ยังไง
ไม่แน่นอน
TikToker เตรียมตัวเลยเตรียมตัวแชร์เลยแล้วทุกคนที่ไปเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวแชร์คลิปเลยจริงๆเพราะว่าครั้งนี้มันเด็ดมากจริง
เออ
ใช่
ยังไง
โอ๊ยอย่าพูดไม่ได้
บอกเยอะไม่ได้บอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
นะ
อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
เป็นแบบให้ไปเดาให้ไปเดากันเอง
มันจะใหม่อะไร มันจะใหม่อะไรตลอดวะไม่เข้าใจอ่ะ เออ
ก็ต้องรอติดตามเนาะ
เอาติดตาม
ใช่ครับ
รอติดตามเลยครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวล่าสุดน้องปาล์มปล่อย
อ่ะ
cover
อ๋
เฮ้ย
ใช่
ใช่
อ
เออเป็นไงฮะ
เอ้ย
ที่เต้นกับโมจิเป็นไง
ครับผม
ได้ข่าวว่ามี
บ้าง
ทานโฟอี
ศิลปินเขามา
อ๋อ ครับผมอ๋อกดไลค์ก็พี่เจโฮมมากดไลค์ด้วยก็เดี๋ยวต้องไปวิ่งนะครับ9
อ๋อ
รอบ
เต้นกับใครเต้นกับใครบอกกัน
<laughs> เพราะ เต้นกับน้องพันธุ์ครับ4EVE ด้วยความที่แบบพอเพลงนี้ปล่อยออกมาครับแล้วก็คิดว่าแบบเออเราอยากทำ cover เพลงนี้จังเลยก็เลยแบบไปคุยกับค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมคิดไว้คนแรกเลยก็คือน้องพันธุ์นี่แหละครับว่าแบบ ถ้าเข้าน้องพันแบบมาช่วยเต้นให้อะไรเงี้ยก็คงทำให้แบบเพลง cover นี้มันแบบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมากๆเลยครับแล้วก็
ทำไม ถึงนึกถึงพันทำไมถึงนึกถึงพัน
เพราะพันแบบจะมีความเซ็กซี่เบาๆอะไรอย่างงี้แล้วก็
ไม่เบา
เซ็กซี่เซ็กซี่มากๆครับ
พูดเลยนะพันไม่ได้เบาเลย
แรงเลยล่ะ
ด้วยความที่แบบ charisma เยอะแบบสายตาเต้นก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าแบบ
ใช่ต้องโหสุดๆสุดยอดมาก
นี่แหละต้องคนนี้แหละครับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชวนน้องพันมาเต้นด้วยครับ
อืม
เราเป็นคนไปชวนเองเลยไหมคะ
ใช่ครับ ติดต่อจากแบบให้พี่ทางค่ายแบบติดต่อไปอีกทีหนึ่งครับแล้วก็มีแบบทักไปอีกทีหนึ่งครับ
แล้วหลังจากที่เราปล่อย cover ออกมาแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับมีแต่คนพูดถึงแต่โมจินะครับ <laughs> หยอกหยอก
อ้าว
เฮ้ยคนแชร์เยอะตายในเอ็กโห
คนแชร์เยอะใช่
เยอะม
คนแชร์เยอะมาก
ครับ
าก
ก็ด้วยความที่แบบคนก็บอกว่าแบบเออ T-Pop แบบชอบ moment อย่างนี้เนาะแบบ T-Pop แบบเอา main dance มาเต้นด้วยกันมาเต้นคู่กันอะไรก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบแล้วก็เป็นผลงานหนึ่งที่แบบอาจจะซ้อมน้อยด้วยครับแบบวันเดียวเองแต่
อุ้ยแต่ทำออกมาได้ดี
ทำออกมาใช่ออกมา
เก่งมากนะ
เต้นดีเต้น
ได้ดีครับ
หรอวันเดียวเองเหรอ
ดีเลย
ใช่วันเดียว
แรงมาก
นี่แหละเนาะวันสวรรค์อะ
เออ
เป็นแดนเป็นแดนเป็นแดน
ครับผม
เออ
เป็นแดนนะ
เดี๋ยว
อุ้ยตอนเห็นก็แอบตกใจเหมือนกันว่าแบบเอ้ยปาล์มเต้นใช้ได้นะเนี่ยเพราะไม่เคยเห็นแบบว่าเต้นเข้าคู่กับใครเลยอะไรเงี้ยครับปกติก็เต้นกับพวกเรากันเองนี่แหละก็จะเป็นอีกหน้าก็จะบึ้งบึ้งหน่อยแต่พอเขาไปเต้นกับแบบข้างนอกโอ้ยมีความสุขมาก
อืม
วันซ้อมนี่เดิน
สายตรงสายตาเนาะคนมันโตแล้วอะ
เขามีเขินไหมเขามีเขินไหมพี่กิตติเขามีเขิน
อุ้ยเขาไม่เขินหรอกคนเนี้ยเขาเขินในเขาเขินใน
ไอ้ปาล์มมันไม่ค่อยเขินใคร มันหลบอยู่ข้างในเออ
เออ
เอาเราเรื่องแก้บนเหรอคะเริ่มเมื่อไหร่
เดี๋ยวคิดว่าอาจจะเร็วๆนี้แหละครับก่อนอาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้เพราะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะไปเวียดนามแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
ระวังท่านลงโทษนะจ๊ะ
หาดูเวลาพรุ่งนี้ ใช่นี่แหละครับก็เก้ารอบ
9 รอบใช่ปะ
จะลองแชร์ให้พี่ๆในวงไหม
ใช่
ไม่ใช่ครับ
อยากคนละรอบไหมคนละรอบไหมคนละรอบแล้วแบ่งกัน
พี่มีธุระแล้วล่ะ
พี่เดินชันอย่างเดียวอะ
ครับใช่ ครับบนเองเต้นเองนะครับผมวิ่งเองเลยนะครับ
ก็ได้ครับ ครับผม
ครับผมแต่บอกแต่เนบอกอยากเดินไม่เหรออยากวิ่งไม่ใช่เหรอ
จะไปวิ่งนะครับ
อ่าไม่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 ช่วงนี้
ใช่ป่ะ
เอาเลย
ไม่ช่วงนี้ไม่
ไม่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 
ช่วงนี้ไม่ก่อน
เอาไม่เอาไม่
รีบปฏิเสธเลย
ไม่ไม่
ปาล์มต้องอัดปาล์มจะไลฟ์สดหรือปาล์มจะอัดคลิปปาล์มเรื่องมาเลยให้ทุกคนได้รู้ว่าปาล์มวิ่งมาแล้ว
ครับผม
ต้องมีหลักฐาน
นี่ใช่ต้องมีหลักฐาน
ใช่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 
ก็ ไลฟ์สดไลฟ์เดี๋ยวหาสักทางหนึ่งแล้วกันแบบไม่ถ่ายคลิปก็ไลฟ์สดเอาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หาสักทางหนึ่งครับ
ครับผม
โอเคโอเค
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะเด็กๆ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
Welcome to Star Society.